หัวจะปวดแทน เบลล่าโดนแซะไม่หยุดหลังเปิดใจศึกษาวิล ชวิณ กลายเป็นกระแสร้อนในโลกโซเชียลเมื่อเบลล่าราณีนางเอกชื่อดัง เปิดใจถึงจุดเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับวิล ชวิณนักธุรกิจจากตระกูลดังผ่านรายการสามแซ่บซึ่งเธอเล่าว่า ทั้งคู่ได้พบกันโดยบังเอิญบนเครื่องบินขณะที่เที่ยวบินดีเลย์ทั้งสองจึงมีโอกาสได้พูดคุยทำความรู้จักกัน เหตุการณ์เริ่มต้นจากการที่วิล ชวิณไม่ทราบเลยว่าเบลล่าคือดาราดังระดับประเทศ ทำให้การพูดคุยครั้งนั้นเป็นไปอย่างเรียบง่ายและจริงใจก่อนที่ทั้งคู่จะแลกไลน์กันเพื่อสานต่อความสัมพันธ์ ซึ่งการพูดคุยอย่างต่อเนื่องนำพาไปสู่ความสัมพันธ์ในปัจจุบัน แม้ว่าจะมีแฟนๆจำนวนไม่น้อยแสดงความยินดีกับความรักครั้งนี้ พร้อมมองว่าเป็นเหมือนพรหมลิขิตที่นำพาทั้งคู่มาพบกันแต่ก็ยังมีอีกฝั่งหนึ่งของชาวเน็ตที่มองเรื่องนี้ในมุมตรงข้าม หลายคนตั้งข้อสงสัยในเรื่องราวที่เบลล่าเล่าออกมาบางคนถึงกับแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา เช่น ไม่น่าใช่บังเอิญแถมเล่าไม่ตรงที่สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้เลย ไม่เชื่อว่าแค่ได้นั่งติดกันเฉยๆต้องมีคนจัดการแนะนำให้รู้จัก ผู้จัดการของเบลล่าคงเป็นคนจัดการให้หมดแล้วแน่ๆ บางคอมเมนต์ดุดันกว่านั้นเช่นมองว่าเบลล่าอาจเป็นเพียงของเล่นคนรวย สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ แฟนคลับช่วยปกป้องชี้แจงข้อมูล ในขณะเดียวกันก็มีแฟนคลับของเบลล่าออกมาชี้แจงและปกป้องเธออย่างสุดกำลัง โดยเล่าเหตุการณ์วันนั้นอย่างละเอียดว่าเบลล่าเดินทางกลับจากทริปเกาหลีเพียงลำพัง เพราะเพื่อนร่วมทริปของเธอต้องอยู่ต่อส่วนตัวเธอเองต้องรีบกลับมาเนื่องจากละครพรหมลิขิตใกล้ออกอากาศ แฟนคลับรายหนึ่งยืนยันว่าเรื่องนี้ได้รับการเล่าอย่างชัดเจนในไลฟ์สดของเบลล่าในช่วงโปรโมทสินค้า อีกทั้งพิธีกรของรายการอย่างเอกกี้และนุ้ยก็ได้ถามคำถามในประเด็นนี้อย่างละเอียดแล้วในรายการ เสียงสะท้อนต่อความรักครั้งนี้ ความรักครั้งใหม่ของเบลล่าอาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเมื่อเธอต้องเผชิญกับคำวิจารณ์และการตั้งคำถามจากสังคม แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือเบลล่ายังคงยืนหยัดและเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ขณะเดียวกันแฟนๆที่รักและสนับสนุนเธอก็พร้อมที่จะช่วยชี้แจงและปกป้องเธอในทุกโอกาส สุดท้ายแล้วเรื่องนี้คงต้องปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงใจของทั้งสองฝ่ายว่า จะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ไปอย่างไรต่อไปท่ามกลางกระแสทั้งบวกและลบจากสังคมที่จับตามอง